ครับผม อู้ ปลาขาวตะไทยแม่บักใหญ่ๆครับ พี่น้องเอ้ย เออ ตาวันซ่อนครับ
ปลาแม่ไทยเป็นปลาแม่ไทย
ว้าวว้าวว้าว ครับพี่น้องผมสวัสดีพี่น้องป้องไปพี่น้องที่รักในการหาอยู่หากิน มามุดน้ำครับเมื่อนี่
เรียนบัตร
บรรยากาศห่อนๆพี่น้องเอ้ยเหยียบเทียง ลุยครับลุยลุย
แม่นกี่ตม กี่ตมนี่เตรียมเขียนเลยมีรถขามมาแปดบ้าน เล่นน้ำครับพี่น้องผม
เอ้ยน่าไปปิ้งสวย โอ้ย เออ โอ้ยแมวใหญ่ครับผม เออ
ยิงอีตัวหนากูพี่
บ่เหลือกูยังอยู่นี่
คือคุณเนี่ย
จักแล้ว มันแล่นหนอนหลายตัวมันจะบอกยังไง ครับผม อู้ ปลาขาวตะไทยแม่บักยังไงครับ ได้ปะเนาะ โอ้ย หลุดอีกแล้วเอ้ย
เฮ้ย ได้ปะ อู้ปลาบูตัวหนึงอยู่มือกูเฮ็ดจังได๋อ๋อ
อยู่แนวใดบ้าง
อยู่มือกูนี่กูสิเฮ็ดจังได๋ยิงมันได้
เฮ้ยเดี๋ยวหาวิธีไป
นี่อยู่มือกู
ปากกาครับป้าหมอ ช่างเหยียบ ภาษากลางเขาเอิ่นกัน คันบ่เฮ็ด YouTube กับเฮ็ดเพจบ่ฮู้ว่ามันชื่อหยังดอก
โอ้ยแม่ไทยแม่ใหญ่คักโธ่
ใหญ่อีหลีหลายพร้อมอยู่นี่
เตรียมอยู่บ่มีวิธียิงหรอก
เออเดี๋ยวนี้ได้
อย่าเตรียมดิ
ยังหลาย
ยิงลุมดินี่ โอ้ย
ว่าเรียนตัวมันได้มันใจสิขาด
อีเอาไปเอาตัวหน่อย
แต่ตัวน้อยจังได้ ตัวใหญ่ยิ่งบ่อยู่ตัว เอาเป็นแต้ม ได้บ่น้อน้อยก็ได้
รอบ ไอ้แม่นปลาอย่างเนี้ย
ปลาขาว เส้นเดียว โอ้ เปียด
มาฟังน้ำผูกได้นานนี่ก็ได้คือเป็นเห็ด ฟังน้ำผูกแค่ขางมัน
อุ้ย
ฮะเมื่อกวนป่า
เอาไว้ได้ใส่แค่ยาว มันอยู่นี่เย็นอยู่ป่ะนั่งอยู่นี่
อืม เย็นอยู่เด้ห่มไม้
เย็นน่ะ
ดี ตัดไทยใหญ่ พี่เหมียว
หืม
ไปตำบักฮุ้งเนื้อบาน
อืม
มันสิเอื้อน้ำบักทั่ว
อืม
นั่นลงหาหลายๆมา
นี่ ยังละบัดนี้
มะม่วงกันด้วยถอยยังโลนลง
ได้ดึงยังมัน
มันขาดลงมามันจะเสียดาย
อืม ฝน
เอามันก็ได้ไว้แต่เจียวบ่
ทม เป็นแต้มเป็นแต้ม
เดี๋ยวที่จันมาเห็นเนี่ย
แล้วก็มาน้ำมันไฟแล้ว รวบรวมผลการผลงานเอาขวดออกก้อนก็ได้เออพอว่า พี่น้องเลย เออ ตะวันซ่อนครับ
ปลาแม่ไทยเป็นปลาแม่ไทยนี่แหล้วจังเอิ้นว่าปลาแม่ไทย
ตัดไทยใหญ่ครับผม เออมาทานมาทาน เป็นตาแม่บักใหญ่ๆครับพุ่นน่ะ
โอ้ แม่ใหญ่เลย
เอ อ เอาล็อกเขาล็อกเอายังอีกดิพี่น้องผม
นะ
ยังอีกยังอีก ฝนก็ตกครับบ้านนี่โอ้มันสิได้จับเอื้องมาบ้าน
โอ้ได้สองบ่ปลาบู
สองบูอยู่เห็นว่าก็พอได้ต้มอยู่
ของกูบูตัวปลาบูตัวหนึ่งเนี่ยของกูนี่
โอ้ผลของผ่านแม่นครับพี่น้องเอาเทลง
บ้านนั้นบ่เนี่ย อ๋อ สามใหญ่
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สี่โอ้
จัดเมนูครับผมมื้อนี้
เอา
เออได้แล้วสวย
เยอะแยะ
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยปิ้งปลา
อือเขาก็แห้งหุหนึ่งไม่
เออ เข้าหนึ่ง
ว่าได้กินแต่เกิน ตายก่อน
ไปจานเลย
เขาเขาหนึ่งไว้ไหมยังห่อนวือๆอยู่
แต่แต่แต่
เออพี่น้องเอ้ย เอาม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 า ปลาได้ปลาบูมาสามสี่ตัวครับแกงใส่ไข่มดแดงอย่างดี ผู้ไปตั้งกล้องว่าที่ไทยให้กับไทยบ่จบครับพี่น้องเห็นหั่งมดแดงจะเราไปแง่ไข่มดแดงเสย ตำบักหุ่งอย่างดีพี่น้องเอ้ย มาครับมา
คือบ่ทันถูกความร้อน
เมนูเด็ดๆย่างปลาตัวใหญ่พุ่นน่ะ อู้ เอา แซ่บๆน้ำกันครับผมบัด มาครับมา อุ้ย ตำตำบักหุ่ง ปิ้งปลา โตบักใหญ่ๆครับผม ไข่พร้อม โอ้ยเอเล่เอเล่
อีห่าเนี่ยปีกขึ้นบ่หยังนี่มันจอดท้อง
อันนี้มันโดน
ปีกขึ้นแล้วมันสิบีบีบีเลย
บีบังบีเอา
บีเบิ่งเลย จะได้มีมันก็เอาแต่ไข่
มันก็ปลาเบิดตัวก็แซ่บแต่ไข่
อืม อืม
จังกินอย่าวน
โอ้ แต่มันคงสามสิบบาททานที่ได้หลาย
แซ่บอยู่
นี่แม่งแปดสิบมันรู้
ลำบากสี่สิบคนก็บ่ซื้อแล้ว
เอาครับพี่น้องผม ขออนุญาตจัดการ แซ่บๆกัน จังผมจังพอกันไม่คลิปนี้ว่ามีหยังหลายพี่น้อง สวัสดีครับผม แจ๋วครับ
ติดอยากน้ำย่อย